เฮ้ยในที่สุดฉันก็กลับมาโรงเรียนได้แล้วสินะ เฮ้ยดีใจจัง เจอตัวแล้ว
นี่มันคือโรงเรียนของมันใช่ไหมเนี่ย
ให้พวกโรงเรียนเรานั้นมีเด็กหายตัวไปด้วยนะ เฮ้ยในที่สุดก็เรียนเสร็จแล้วสินะ มีอะไรกินบ้างวะเนี่ยที่โรงอาหาร
เอ้ย แกน่ะ คือสตีฟใช่ไหม
เออเออเออนายเป็นใครล่ะ อย่ามายุ่งกับฉันนะเว้ยไอ้พวกบ้า ไม่ต้องกลัวหรอกนะเราไม่ทำร้ายแกหรอกนะ ถ้างั้นแกเข้าร่วมกับพวกเราไว้ล่ะจะเข้าร่วมไว้ล่ะ ก่อนอื่นฆ่าเด็กให้ฉันดูหน่อยเซ่ <laughs> ไม่ ฉันจะไม่ฆ่าเด็กๆ
แกไม่เข้าร่วมและฆ่าเด็กเหรอ งั้นก็ตายไปซะ